วัดถ้ำสาริกานะครับ จังหวัดนครนายกเหมือนกัน ทางขึ้นก็จะเป็นประเภทนี้เป็นแบบนี้ ประมาณนี้ มีร้านขายของอยู่ด้านหน้านะ ไปเลย เดี๋ยวเราไปดู ป้ายก่อนนะ ว่าป้ายเขาว่ายังไงบ้างนะครับ วัดถ้ำสาริกาไปถ้ำหลวงหลวงปู่มั่น ศาลาในประสงค์ไปมณฑปขวามือไปโบสถ์ขวามือ ถ้ำปฏิบัติธรรม เดี๋ยวเราไปถ้ำปฏิบัติธรรม ไป ตรงไปถ้ำปฏิบัติธรรม ของหลวงปู่มั่น ขวามือก็จะขึ้นไปด้านบนนู้นนะเดี๋ยวเราจะตรงไปก่อน ไหว้ปู่ฤาษีก่อน ถอดเท้าก่อนดีกว่า
ถ้าปูอะปวดที่บ้านเรา ที่เราเปลี่ยนร่าง
ไปต่อ
อันนี้สูงกว่าเดิม
เอ้ยรัด ประกบหลังแม่ก่อนดิ โอ้มีเจ้าแม่กวนอิมอยู่หน้าผาด้วยนะ อืมมีหินใหญ่ด้วยนะครับเนี่ย หินรูปบาทใหญ่มาก เนี่ยโอ้ เห็นรูปบาทใหญ่มากเลยครับ ใหญ่จริงๆ เนี่ย เห็นไหมครับเนี่ยใหญ่มากหินลูกนี้ ปลาคาร์ฟกับปลาเงิน ปลาทอง นี่ก็เป็นหิน ก้อนหนึ่งเหมือนกันครับ หินซ้อนหิน โอ้ใหญ่มากหินก้อนนี้
คิดว่าในเหยียบมันนะ
วันทามิพุทธัง สัพพะเมโทสังกัมมัตเมพันเต วันทามิธัมมัง สัพพะเมโทสังกัมมัตเมพันเต วันทามิสังฆัง สัพพะ เมโทสังกัมมัตเมพันเต ตอนนี้เราอยู่ในถ้ำนะแล้วมันถ้ำนะครับ ในถ้ำ นะ นั่นเป็นถ้ำ นี่นะถ้ำสาริกา หลวงปู่มั่นนะครับ พระอาจารย์มั่นภูริทัตโต บุคคลสำคัญของโลก ขอถ่ายวิดีโอหน่อย นี่อยู่ในถ้ำนะ ถ้ำหลวงปู่มั่นนะ อืมบรรยากาศถ้ำ ครับวันนี้เราผ่าน ตรงถ้ำและผ่านหินแฝดเล็กกับแฝดใหญ่ มา
เราต้องขึ้นตรงนี้อ่ะ
ฮะ เออขึ้นไปโบสถ์ก่อนไงขึ้นไป
นี่พระเขาอยู่ไม่ใช่หรอ
เออขึ้นไปขึ้นไป ไปไหว้พระ เมื่อเราผ่านหินแฝดมาเราก็จะมาศาลา อีกศาลาหนึ่งนะครับนี่ ก็จะมีพระพุทธรูปเยอะแยะเลยนะครับ ก็จะมีชะง่อน หินอีกนะครับ อันนี้ก็จะแล้วก็จะมี พระประธานเป็นพระพุทธรูป ปางที่เก่าแก่มากเลย พอถัดจากศาลา ศาลาพระพุทธตรงนี้นะครับเราก็จะผ่านมาตรง
โหรักษา
นะครับ
โรคภัยไข้เจ็บ
ปู่ชีวกะ นะครับซึ่งเป็น หมอ ประจำพระองค์ของพระพุทธเจ้านะครับ
โกมาแล้วก็โต
ไปต่อนะครับ
ปะทาเหตุ
อันนี้ก็จะเป็น หอระฆัง
ที่เราเดิน
หอระฆังหรือหอพระ นะ เราจะขึ้นไปดูทางโน้นนะครับ
อยากได้ตรงโค้ง
อันนี้น่าจะเป็นเป็นโบสถ์นะเป็นพระอุโบสถนะ พระอุโบสถของทางวัด เดี๋ยวเราจะเดิน นี่เป็นพระอุโบสถของทางวัดนะ เราจะเดินรอบโบสถ์ สวดมนต์สักสามรอบก่อนนะครับ โอ้บรรยากาศโดยรอบก็ดีมากเลยครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ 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 เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูในโบสถ์กันนะครับ ไปกราบองค์พระประธาน ในโบสถ์นะครับ โอ้ อันนี้เป็นภายในพระอุโบสถนะครับ ก็จะมีภาพ จิตรกรรม ฝาผนัง ที่อยู่ในโบสถ์นะครับ สวยงามมาก นะ อืม อืมเดี๋ยวเราก็ กราบพระประธานก่อนนะครับ เราลงจากอุโบสถแล้วนะครับ นี่อุโบสถแล้วเราจะลงข้างล่างแล้วนะครับตอนนี้
แล้วลูกสะใภ้หาได้ยัง เดี๋ยวระวังตกระวัง
นี่เรากำลังจะลงแล้วนะจาก ถึงถ้ำ ถ้ำใหญ่มาก เป็นหินแฝดก้อนใหญ่มากเลยนะ นี่พาแม่กับน้องสาวมาด้วยนะ มาไหว้พระด้วยกัน ก็มาถึง มณฑปหรือว่าศาลาหลังสุดท้ายแล้วนะครับ แล้วเราจะแวะเข้าไปกราบ พระกันนะครับ เดี๋ยวเราจะอ้อมไปเข้าทางด้านหน้านะ
มุ่งหน้าทางตะวันตกเฉียงเหนือไปตามทางหลวงแผ่นดินหมายเลข สามพันห้าสิบ
ก็จะเป็นรูปของหลวงปู่มั่นนะครับ ในลักษณะของยืน สงบนิ่งนะ เป็นมณฑปอีกมณฑปเล็กอีกมณฑปหนึ่งนะ มณฑปสุดท้าย ให้ดูก่อนว่าข้างในมีอะไร อืมเป็น สารีริกธาตุนะครับเป็นพระสารีริกธาตุ อยู่ด้านใน สารีริกธาตุเยอะแยะเลยนะครับนี่ น่าจะเป็นพระสารีริกธาตุของบรรดาเกจิอาจารย์ ทั้งหลายนะครับ สวยงามมาก นะครับนี่ เดี๋ยวเราจะขอจบทริป วัดถ้ำสาริกานะครับของหลวงปู่มั่น ภูริทัตโตนะครับ ที่ เดี๋ยวเราจะขอจบ คลิปนี้ด้วย ภาพสุดท้ายนะครับคลิปสุดท้ายเป็น หลวงปู่มั่น ปุริทัตโตนะครับในลักษณะ ยืนนะปกติเราจะเห็นแต่ นั่งแบบนี้นะครับแต่ตรงนี้เราจะเห็นในลักษณะของ ที่ หลวงปู่ยืนสงบนิ่งนะครับแล้วก็ ภาพสะพายบาตรนะครับ สวัสดีครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าเที่ยวทำบุญ